ต้องกราบสวัสดีอีกครั้งครับผม รอบนี้ตัดบนนะครับผม รอบที่3ตัดบนระหว่างทีมโมดิฟายเจอกับทีมพ่อใหญ่2ทีมพ่อใหญ่นะครับ ผู้เล่นนะครับ ป๋าพงเป็นมือขึ้น ป๋าพง คนซื้อวางไหน ป๋าพง ไม่ มือตีนั่น
มือตีบอย
บอยเนาะโอเค
บอยเปล่า
บอย เพิ่นเป็นหยังครับเพิ่นเป็นหยังตำรวจทหารเป็นอาจารย์
ทำงานประปา
ทำงานประปา อาจารย์บอยเนาะเรียกอาจารย์บอยเฉยก็ได้เนาะ โอเคนะครับผม ส่วนทีมโมดิฟายนะครับผม น้องเอมี่เป็นมือขึ้นน้องเนตเป็นมือตี หลังแรกนะครับผม ป๋าพงครับเปลี่ยนให้นะ มันแนมบ่เห็น เปลี่ยนเลยครับผม โอเค กลับเลยเหรอครับ <laughs> กลับได้ไงปลาขันกำลังได้เข้าได้เข้าเก็บอยู่ อังโอ้ย ตีได้เก็บปวดมากนะครับน้องเน็ตคนนี้นะครับผม โอ้โห ไม่รู้ว่ารับหนึ่งหรือรับสองน่าจะรับสองนะครับผม ทีมพ่อใหญ่สองนะอาจารย์บอยจะทำยังไง ปังโอ้ยลอยมาสวยอยู่แต่น้ำหนักไม่ถึง จะซ้ำอีกหนึ่งลูก โอ้โห ลายไม่ตรง ดูแล้วนะครับผมทีมโมดิฟายจะ มีเหนืออยู่นิดๆนะครับผม เรื่องลูกตี พ่อใหญ่สองก็ขึ้นมาก็ยังเสียอยู่นะครับสองแต้มเอาเปลี่ยน พ่อใหญ่สองนะครับป๋าพงขึ้นมาแท็กเปลี่ยน เอา รู้สึกว่าทีมพ่อใหญ่สองหมดลูกจะหมดมือแล้วนะครับ ปังโอ้ยตีได้ดีสิจริงๆ <laughs> ได้เท่าไหร่สองแล้วไหม โอ้โห เข้าเก็บแต้ม สองไหมสองไหม ตีได้ดีมากนะครับผม โมดิฟายก็จะส่งน้องเอมี่ขึ้นมาเก็บแต้มที่3 เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะครับผมแรงไป ลูกปิดสายขึ้นมาได้นะครับผม ไม่แน่ใจนะครับว่าได้2หรือว่าได้3เอา3หรือ4โอเคนะครับผม ทีมโมดิฟายรับไป4แต้มไม่มีแต้มต่อเนาะ ใครได้ ก็เป็น5เป็น5-0ทีมโมดิฟายได้แต้มต่ออีก1แต้มนะครับผมสกอร์เป็น5-0อ๋อ โมดิฟายก็ขึ้นไปคุมโซนก่อน ห่างแก่นอยู่ประมาณ1 คืบ ว่าไงครับทีมพ่อใหญ่2ว่าไง ป๋าพงสั่งตีนะครับผมตี ต้องตีเท่านั้น ขึ้นไม่เปลี่ยน ต้องตี แล้วก็ต้องโดนเท่านั้นนะครับผม ปังโอ้โห เจ็บปวดด้วยร้าวเจ็บปวดด้วยร้าวตีติด ทีมโมดิฟาย ก็จะขึ้นไปสู้อีกหนึ่งลูก เปลี่ยนไหมโอ้โห ลายดีอยู่นะครับแต่น้ำหนักไม่ถึง ไม่ตีไม่ตีก็ยังจะขึ้นไปสู้อีกหนึ่งลูก น่ะ เปลี่ยนหรือหลุด ดูเหมือนจะหลุดหรือว่าเปลี่ยนอ้าวเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนแบบห่างๆอยู่แบบห่วงๆ เอาไปแท็กลูกของโมดิฟายเข้าไป เสีย2แต้มอยู่นะครับผมทีมพ่อใหญ่2ถือว่าอยู่ข้างหน้าดีนะครับผม อยู่ดีๆก็มีคนแท็กขึ้นไปให้ ขึ้นไปก็น่าจะตัดแต้ม ไม่น่าจะเปลี่ยน พ่อใหญ่สองก็ตีผิดไป เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนก็น่าจะตัดแต้ม ตีไม่ได้นะครับทีมพ่อใหญ่สอง
โอ้นี่ลูกตีฟ้าผ่า ลูกตีฟ้าผ่า ไม่ได้เจอนานโอ้โหคมกว่าเดิมอีก ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
<laughs> ฟ้าผ่านะครับเจี๊ยบฟ้าผ่านะครับผมสายา <laughs> โดนเป็นแลบโดน โอ้ไปอยู่เรียงกันนะครับถ้าตีโดนออกสองทันที ว่าแล้ว ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่